สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาแกะพระให้ชมกันอีกนะครับหนึ่งรุ่นนะครับผม แกะพระให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งองค์นะครับผมที่ผมถืออยู่นะครับ ผมก็เป็น พระนะครับ องค์พระนะครับ อนันตนาคเวนไตยนะครับ อนันตนาคเวนไตยวัดไก่เตี้ยนะครับ วัดไก่เตี้ย อำเภอถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับผม รายการที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ ก็เป็น รายการที่ 14 นะครับ เนื้อทองคำอู่นะครับ ชุบทองคำลงยานะครับ สร้าง 299 องค์นะครับ เป็นงานพุทธศิลป์นะครับผมพุทธศิลป์ นะครับ ก็น่าจะเป็นพระปี 664 นะครับ 6364 ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับผมแต่เรามาดู รายละเอียดกันดีกว่านะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ ก็ตัวกล่องไม่ได้มี การแปะสติกเกอร์ รายการไว้นะครับ ซึ่งบางงานของบางรุ่นบางงานบางรุ่นนะครับ ก็จะมีการแปะสติกเกอร์บอกรายการไว้ว่ารายการที่ 1 2 3 4 5 อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นกล่องขาวๆนะครับผม แล้วก็ ตัวรายการที่ 14 เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า รุ่นนี้เขาแบ่งรายการกันด้วยสีกล่องหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นรายการที่ 14 นะครับ รายการที่ 14 เนี่ย เป็นเนื้อทองคำอู่นะครับ ชุบทองคำลงยานะครับ สร้าง 299 องค์ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นออกสีเหลืองๆนะครับ ข้างหลังก็เป็นสีดำอย่างนี้นะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้แยกกันด้วยกล่องหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตัวกล่องก็เป็น ประมาณนี้นะครับผม ตัวกล่องเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ก็ ด้านในนะครับ ด้านใน ที่ผมได้มานะครับผมก็จะเขียนว่าอนันตนาคเวนไตยวัดไก่เตี้ยนะครับ ไม่ได้ระบุว่าจังหวัดอะไรนะ แต่ก็เป็นอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีเขียนแค่นี้นะครับ ผมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรใบรับรองผลงานนะครับ ไม่มีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม เรามาดูองค์พระกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็คือ องค์พระนะครับผมอนันตนาคเวนไตยนะครับ วัดไก่เตี้ยนะครับผมจังหวัดปทุมธานีนะครับผมผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าความหมายเนี่ยความหมายค่อนข้างดีนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ความหมายค่อนข้างดีก็คือ เดี๋ยวผมดูให้นะ ผมก็จำไม่ได้หมดนะครับ ความหมายนะครับความหมายค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือว่า อนันตนาคเวนไตยก็มีทั้งพระพุทธเจ้าพระอนันตนาคราชนะครับแล้วก็พญาครุฑนะครับผม พระเจ้านะครับพระพุทธเจ้าอยู่เหนือเศียรนะครับอยู่เหนือเศียรเนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนพระพุทธเจ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าอยู่เหนือเศียรนะครับก็คือว่าผู้เป็นใหญ่ในสามภพครอบจักรวาลสมหวังดังใจนึกนะครับรายละเอียดนะที่เขาแจ้งนะครับแล้วก็พระยาอนันตนาคราชนะครับนี่พญาอนันตนาคราชนะครับผมนะด้านหน้านี้นะครับ พญาอนันตนาคราชนะครับมหาเสน่ห์มหานิยมโชคลาภมหาโภคทรัพย์นะครับผมแล้วก็พญาครุฑเวนไตยนะครับผมด้านหลังนี้นะครับนี่นะครับ พญาครุฑเวนไตยมหาอำนาจมหาตบะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมอันนี้ผมอ่านตามที่เขาเขียนไว้นะครับ เรามาดูงานกันดีกว่า นะครับงานเนี่ยก็เป็นงานหล่อนะครับงานหล่อพุทธศิลป์นะครับผมงานหล่อพุทธศิลป์ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นโลงหล่อระลึกนะครับผม โลงหล่อระลึกนะก็เนื้อทองคำอู่เนี่ยผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมานะครับว่ามันคือเนื้ออะไรกันแน่เนื้อทองเป็นเนื้อทองทิพย์ไหมหรือว่าเป็นเนื้ออะไรแต่ตามใบรายการเขาเขียนว่าเป็นเนื้อทองคำอู่นะครับแล้วก็ชุบทองคำด้วยนะครับแล้วก็ลงยานะลงยาก็เป็นลงยาพญานาคลงยาครุฑนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับรายละเอียด คมนะครับคมเนี่ยผมจับเนี่ยยังคมเลยนะครับก็คือแบบรายละเอียดต่างๆเนี่ยครับแบบชัดเจนแล้วก็เป็นงานประกบหลายชิ้นนะครับไม่แน่ใจกี่ชิ้นแต่คือ การทำเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมว่านะค่อนข้างยากแล้วก็ความสวยงามก็สวยงามนะครับผมเนี่ย ชอบที่สุดก็คือข้างหลังเนี่ยนะครับพญาครุฑนี่แบบ ลงยากายแดงแล้วก็สวยมากนะครับผมสวยมากคือจะเป็นองค์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ประมาณแบบครอบจักรวาลเลยนะครับผมได้ถึง3อย่างอยู่ในองค์เดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคนที่หาบูชาอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ความหมายของ ที่เขาสร้างมานะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ สำหรับรายการที่14นะครับรายการที่14ถ้าเพื่อนๆเนี่ยหาเช่าบูชาอยู่นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับจะเป็นลงยาลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมใครที่สนใจก็คอมเมนต์มาได้ รายการที่14นะครับรายการที่14เนื้อทองคำอูนะครับชุบทองคำนะครับแล้วก็ลงยานะครับผม สร้าง299องค์นะครับ299องค์เลขโค้ดที่ผมได้นะครับเป็นเลขโค้ด34นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับเลขโค้ด34ก็เป็นเลขสวยนะครับเลขเรียงนะครับเลข3เลข4นะครับนะ ประมาณนี้นะครับผม รายละเอียดเขาเก็บได้ดีมากนะครับคมสวยงามนะครับ นี่นะครับ ความหนาก็มีความหนาในระดับหนึ่งนะครับ เพราะเป็นงานพุทธศิลป์ประกบหลายชั้นนะครับหลายชิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบ หลายๆมุมนะครับหลายๆมุมนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบงานพุทธศิลป์หาเช่าบูชาอยู่นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ก็ใครที่สนใจนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจยังไงก็เมนต์มาได้นะครับประมาณนี้นะครับผมนะ สวยงามครับผม โอเคนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะครับผม ย้ำกันอีกทีนึงนะครับที่ผมถืออยู่ในมือก็คือเป็น พญาอนันตนาคเวนไตยนะครับวัดไก่เตี้ยจังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับผม รายการที่ถืออยู่เป็นรายการที่14นะครับรายการที่14นะครับเนื้อทองคำอู่นะครับ ชุบทองคำแล้วก็ลงยาอีกนะครับผม รุ่นนี้นะครับตามใบรายการเนี่ยสร้างทั้งหมด17รายการนะครับ17รายการนะสร้างทั้งหมด17รายการนะครับผม รายการที่1 2 3เนี่ย ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับเป็นเนื้อทองคำแล้วนะครับ รายการที่4ก็เป็นเนื้อเงินอะไรอย่างนี้นะครับผมไล่ระดับ กันลงมานะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าคลิปต่อไปจะแกะกล่องสินค้าหรือแกะพระให้ดูก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ